ยายช้อยแกอยู่บ้านคนเดียวมาหลายปี บ้านของแกติดกับวัด ตรงรั้วด้านหลังมีต้นมะขามใหญ่อายุมากกว่า 100 ปี ในทุกคืนเวลาตี 3 ยายช้อยจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากหลังบ้านของแก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงแมว ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงครางเบาๆ เหมือนคนที่หิวโหยจนตาย หิว หิวเหลือเกิน ยายช้อยไม่กล้าเปิดไฟมอง แค่แง้มประตูดูก็เห็นเงาอะไรบางอย่าง สูงเท่าต้นไม้ กำลังยืนค่อมอยู่ใต้ต้นมะขาม มือยาวเกือบถึงพื้น เหมือนกำลังมองเข้ามาในบ้าน ยายช้อยได้จุดธูปแผ่เมตตาให้มันทุกคืน เอ็งไปดีเถอะ ป้าเองก็ไม่มีบุญอะไรจะให้แล้ว คืนต่อมา เสียงนั่นก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียงร้องไห้เพราะความหิว แต่กลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ อยู่ใต้ต้นมะขาม มึงพูดผิดแล้ว กูไม่ได้มาขอ แต่กูมารับ